ประธานาธิบดีโจไบเดนมั่นใจขยายเพดานหนี้ทันเวลา เทนเซ็นประกาศรายได้เติบโตดีครั้งแรกหลังช่วงล็อกดาวน์ โกลแมนแซกนำทีมลดถือหุ้นอดานี่ในกองทุน ESG สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องควรรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ 18 พฤษภาคม 2023 พบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ.อีสท์สปริงประเทศไทยนะครับก็สำหรับตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้นะครับไฮไลท์หลักๆเนี่ยก็ยังคงเป็นการติดตาม ในส่วนของการขยายเพดานหนี้สหรัฐนะครับผมก็ตลาดก็ยังคงติดตามว่าอาจจะเป็นยังไงนะฮะจะวิ่งไปในทิศทางไหนนะครับผมแต่ก็อย่างที่ทางบลจ.เรานำเสนอมานะครับโดยตลอดว่าจริงตลาดเนี่ยนะไม่ได้สนใจนะครับกับประเด็นเรื่องของการขยายเพดานหนี้มากนักนะก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะพอมีข่าวร้ายปั๊บตลาดก็ตกเพียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตกเพียงไม่กี่วันด้วยนะฮะผมว่าวันเดียวส่วนใหญ่ก็ติดลบแค่วันเดียวแล้วก็หลังจากนั้นก็บวกขึ้นมานะครับจริงๆเรื่องประเด็นขยายเวลา ขยายเพดานหนี้เนี่ยนะครับมันเป็นที่รู้กันนะในตลาดสหรัฐนะครับผมว่ามันคือเกมการเมืองนะมันไม่ได้มีผลดีกับใครเลยนะครับแล้วก็ มันก็เป็นสิ่งที่สุดท้ายแล้วรัฐบาลกับฝ่ายค้านก็คุยกันได้อยู่ดีนะครับอยู่ที่ส่วนใหญ่นะก็ในอดีตที่ผ่านมานะครับจะไปคุยกันได้ชั่วโมงสุดท้ายนะแบบวันสุดท้ายก่อนที่แบบจะถึง deadline แล้วก็จะมีปัญหาอะไรกันเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นเสมอนะทุกครั้งที่ผ่านมาก็เล่นเกมกันจนชั่วโมงสุดท้ายแล้วก็ตกลงกันได้นะครับก็ในอดีตเนี่ยนะครับมีเพียงครั้งเดียวนะที่ตัวของสหรัฐเนี่ยขยายเพดานหนี้ไม่ทันเวลานะครับแล้วก็เกิดการแบบ พอขยายไม่ทันเวลาปั๊บก็ผิดนัดชำระหนี้แล้วก็โดนตัวของS&P กับ Moody เนี่ยปรับลดเครดิตเรตติ้งนะฮะก็น่าเกลียดมากเลยก็เป็นอะไรที่เสียชื่อเสียงมากแล้วก็ตอนนั้นก็ตลาดหุ้นเนี่ยทั่วโลกตลาดหุ้นสหรัฐนะฮะก็ติดลบสนั่นเลยก็เป็น 10% เลยนะครับแต่ก็ไม่กี่วันนะไม่กี่วันแล้วก็สุดท้ายรัฐบาลก็ต้องเอากลับขึ้นมาได้เพราะประชาชนโดนประชาชนด่าเยอะนะก็กลับขึ้นมานะครับก็ขยายเพดานหนี้สุดท้ายหุ้นก็คืนทุนนะครับก็แป๊บเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่นะเป็นเชิง sentiment อย่างที่เราเล่ากันมาโดยตลอดนะครับก็มาดูตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้นะครับ ตลาดหุ้นเมื่อคืนนี้ตัว S&P 500 ดาวโจนส์ NASDAQ ก็ปิดบวกค่อนข้างสดใสเลยนะหลังจากที่ตัวประธานาธิบดีโจไบเดนออกมาพูดเป็นน่าจะเป็นวันที่2หรือวันที่3ติดแล้วนะว่าเฮ้ย ไม่ต้องกังวลยังไงคุยกันได้นะครับผมก็ตัว S&P 500 เนี่ยบวกไป 1.19% นะครับดาวโจนส์เนี่ยบวกไป 1.24% นะครับ NASDAQ บวก 1.28% นะครับก็บวกได้ค่อนข้างที่จะสดใสเลยนะครับตลาดฝั่งของยุโรปนะครับยังคงนิ่งๆอยู่นะคุณ ตอนยุโรปเนี่ยเปิดก่อนแล้วก็ปิดก่อนนะครับตามเวลาท้องถิ่นนะครับก็คุณไบเดนยังไม่ได้ออกมาพูดรอบถัดไปตอนฝั่งยุโรปเนี่ย ก็เป็นโดนผลกระทบในเชิง sentiment ไปด้วยนะครับก็นิ่งๆนะสต็อก600นะครับติดลบเล็กน้อยลบ 0.15% นะครับ CAC 40 นะครับปิดแฟลตนะครับผมลบ 0.09% นะครับ DAX ตัวของเยอรมันนะครับก็บวกเล็กน้อยบวก 0.34% นะครับตัวของฝั่งเอเชียเนี่ยนะครับเพิ่งมากังวลย้อนหลังของสหรัฐเมื่อวานนี้นะที่ตัวของทั้งคุณไบเดนแล้วก็คุณแมคคาร์ธีสองฝ่ายเนี่ยออกมาให้สัญญาที่มันกลับด้านกันนะครับผมแล้ว ก็เพิ่งมากังวลกับฝั่งเอเชียนะครับก็ปิดลบไปแล้วก็เอเชียนี่มีการประกาศตัวเลขของฝั่งจีนด้วยแล้วก็ พอฝั่งตัวเลขเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะชะลอตัวก็พาฝั่งเอเชียเนี่ยติดลบกันไปค่อนข้างจะเยอะนะครับก็CSI 300นะครับฝั่งจีนลบไป 0.45% นะครับฮั่งเส็งลบ 2.09% นะครับเซ็นเซ็กลบ 0.6% นะครับเซ็ตบ้านเราลบ 1.11% นะเซ็ตบ้านเราเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการเมืองด้วยนะครับที่ยังคงสร้างความกังวลอยู่นะกับวันหนึ่งกังวลวันหนึ่งผ่อนคลายนะครับผมก็ยังค่อนข้างเป็นทิศที่ตลาดคงจับตาแหละนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ JCI ของอินโดนะครับลบไป 0.2% นะครับเวียดนามนะครับลบไป 0.38% นะครับมีแค่ในส่วนของนิกเกิ 225นะของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับแข็งแรงมากเลยบวกช่วงนี้นะครับบวกต่อเนื่องกันหลายวันมากนะครับติดกันมาน่าจะเป็นสัปดาห์ 2 สัปดาห์แล้วนะก็นิกเกิ 225ในบวก 0.84% นะครับก็ตัวของญี่ปุ่นก็นักลงทุนก็คงค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะครับในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่อยู่ดีๆมันก็ฟื้นนะครับผมแล้วก็พอมาเจอกับเรื่องตัวผู้ว่า BOJ คนใหม่ที่ทิศทางยังแบบยังกลางๆอยู่ยังกลางๆอยู่ยังไม่ hawkish ไม่เข้มงวดแล้วก็ไม่ผ่อนคลายก็เป็นทิศทางกลางๆเนี่ยก็พอมารวมกับเรื่องนี้ปั๊บตัวของญี่ปุ่นเนี่ยก็ช่วงนี้ก็บวกได้ค่อนข้างจะดีนะครับ ตัวของราคาทองคำนะครับก็ปิดที่ 1,985 นะครับดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็ติดลบลงไป 0.36% นะครับ WTI เนี่ยปิดที่ 72 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับก็บวกขึ้นมา 2.54% นะครับตัวของพันธบัตรสหรัฐนะครับบวกขึ้นเล็กน้อยนะครับพันธบัตร2ปีเนี่ยปิดที่ 4.16% นะครับหรือว่าบวกขึ้นมา 7.6 basis point นะครับพันธบัตร 10 ปีนะครับปิดที่ 3.57% บวกขึ้นมา 3.1 basis point นะครับสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อคืนนี้นะครับก็จะมีตัวของยุโรปกับญี่ปุ่นนะครับที่ประกาศออกมามีตัวเลขเงินเฟ้อ CPI ของฝั่งยุโรปเนี่ยประกาศออกมาที่ 7% นะครับ year on year สำหรับตัว headline นะครับแล้วก็ 5.6% สำหรับตัว core CPI นะครับก็ทั้งตัวเลขทั้งคู่นะครับออกมา in line นะครับกับที่ตลาดคาดไว้แล้วก็ถือว่าสูงกว่าเดิมนะเพราะว่าเดือนที่แล้ว 6.9% นะครับตัวของ headline เนี่ยเพิ่มขึ้นนะ 6.9 เป็น 7% นะครับ core ตัว core เนี่ยลดลงเล็กน้อยนะเดือนที่แล้ว 5.7 ก็เดือนนี้ 5.6% ก็ถือว่าเงินเฟ้อฝั่งยุโรปเนี่ยนะครับยังคงไม่ยังไม่ได้เหมือนสหรัฐนะยังไม่มีทีท่าที่จะลดลงเร็วๆนี้นะครับก็ยังค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับมีตัวเลขฝั่งของญี่ปุ่นออกมาดีต่อเนื่องเลยนะครับมีตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นประกาศออกมานะครับก็month on month นะครับออกมา 1.1% ในเดือนล่าสุดนะครับผมก็ แย่กว่าเดือนที่แล้วนะเดือนที่แล้ว 4.6% นะฮะเดือนนี้ 1.1 นะครับแต่ดีกว่าที่คาดแต่ตลาดคาดไว้ 0.8% นะก็ ดีกว่าที่คาดก็ถือเป็นอะไรที่ตลาดค่อนข้างจะตอบรับได้ค่อนข้างจะดีนะครับขณะที่ส่งออกเนี่ยค่อนข้างจะ in line นะออกมา 2.6% เทียบกับที่ตลาดคาดไว้ 3% นะก็น้อยกว่าที่คาดไว้เล็กน้อยนะครับผมสำหรับตัวของส่งออกญี่ปุ่นก็ตัวเลขญี่ปุ่นช่วงนี้นะออกไปในโทนที่ค่อนข้างจะชนะกับที่คาดการณ์นะครับสำหรับตัวในญี่ปุ่นก็ยังเป็นแรงหนุนให้ตลาดหุ้นเนี่ยนะ ปรับตัวบวกได้ดีต่อเนื่องเลยนะครับ มาดูในส่วนของเรื่องนะฮะประจำวันนะครับผมก็อันแรกนะคุณโจไบเดนประธานาธิบดีก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกรอบนะหลังจากที่ 2-3 วันที่ผ่านมานี่ก็ให้สัมภาษณ์ตลอดเลยนะครับว่ามั่นใจนะครับมั่นใจก็จะมีฝ่ายค้านนี่แหละนะคุณแมคคาร์ธี ที่เป็นประธานสภาแล้วก็เป็นตัวแทนฝ่ายค้านที่ออกมาพูดเชิงลบตลอดบอกคุยกันไม่ได้เลยคุยไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีคุณไบเดนที่ออกมาบอกก็คุยก็เห็นว่าคุยได้คืบหน้าดีนะฮะก็ออกมายังเป็นคนนั้นคนละทิศทางกันนะครับก็คุณโจไบเดนออกมา ย้ำอีกครั้งว่าจริงๆมั่นใจนะว่าขยายเพดานหนี้ทันเวลานะไม่ก็ประชาชนไม่ต้องห่วงนะพูดประมาณนี้นะครับก่อนที่แกจะบินไปประชุม G7 นะครับผมก็ประชุม G7 ที่ญี่ปุ่นนะครับก็ ทางฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งเหมือนกันนะแต่ฝ่ายค้านเนี่ยรอบนี้ออกมาพูดว่า คุณไบเดนเนี่ยไม่ ออกมาเป็นในเชิงวิจารณ์นะครับว่าทำไมคุณไบเดนไม่อยู่คุยเรื่องขยายเพดานหนี้นะแล้วก็ไปประชุม G7 ทำไมเนี่ยหนีหรือเปล่านะครับผมก็กลายเป็นการสัมภาษณ์อย่างนั้นซึ่งถ้าตลาดเนี่ยก็ตีความออกมาว่าจริงๆ การประชุม G7 มันก็คือการประชุมสำคัญเนาะซึ่งมันเป็นสิ่งที่แบบมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนาะมันเป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องไปคุยกับนะหลายๆประเทศนะก็ไปทั้งในเรื่องของการไปหาเสียงนะครับไปเรียกเสียงที่จะ กดรัสเซียลงนะให้บุกยูเครนเนี่ยก็ต้องไปคุยเรื่องนั้นให้มันเพลาลงแล้วก็เป็นเรื่องของการรักษาอำนาจด้วยนะครับก็ต้องไปคุยหลายชาติว่าเนี่ยจีนจะมาขยายอำนาจหลายๆประเทศเนี่ยจีนจะไปบุกไต้หวันแล้วนะก็ สหรัฐเองนะครับผมก็ต้องเป็นตัวแทนนะครับเป็นพี่ใหญ่ต้องเป็นตัวแทนมันเป็นอะไรที่เป็นอมาสะมันต้องไปอยู่แล้วนะครับผมก็ในตลาดก็เลยมองกันว่าถ้าฝ่ายค้านโจมตีเรื่องที่มันจำเป็นเรื่องที่มันสำคัญของกับประเทศเนี่ยนะฮะว่าคุณไบเดนทำไมต้องไปประชุม G7 เนี่ยนะครับทั้งนี้จริงๆการประชุมเพดานหนี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะมันเป็นสิ่งที่แบบมันก็ต้องทำเพื่อประเทศชาติอยู่แล้วอะนะเพราะนั้นก็เสียงมันเลยเทมาทางคุณไบเดนเลยว่าเขาเลือกสิ่งที่สำคัญจริงๆกับประเทศคือ G7 ไปประชุมก่อนนะครับมีหน้าที่ภารกิจสำคัญที่มันต้องดูแลไปก่อนแต่ฝ่ายค้านไปโจมตีสิ่งที่มันสำคัญต้องทำเนี่ยแปลว่าอันเนี้ย ก็เมื่อคืนนี้ก็เลยเป็นเสียงที่แบบว่าโหทุกคนเทมาทางคุณไบเดนหมดบอกว่าโหฝ่ายค้านเนี่ยเห็นแก่ตัวมากนะครับก็เลยกลายเป็นภาพนั้นนะคอมเมนต์ของสองฝ่ายก็เลยทำให้ตลาดเอียงมาทางบวกและนะวิ่งมาทางคุณไบเดนว่าเดี๋ยวยังไงถ้าเสียงมาแบบนี้ฝ่ายค้านก็น่าจะต้องยอมนะครับผมก็กลายเป็นอย่างนั้นไปนะสุดท้ายแล้วก็ยังไงก็คงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามต่อแหละนะครับก็อย่างที่เรานำเสนอไปนะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันมาชั่วโมงสุดท้ายของ deadline นะครับซึ่ง รอบนี้เนี่ยนะฮะรัฐมนตรีกระทรวงการคลังอย่างคุณเจเนต เยเลนบอกว่า deadline คือวันที่ 1 มิถุนายนโอ้โหเหลือเวลาอีก 2 อาทิตย์นะที่จะตบตีกันสมมติถ้าทุกอย่างเป็นไปเหมือนในอดีตก็คือไปคุยกันได้วันสุดท้ายก็อีก 2 อาทิตย์ยังคงคุยกันอยู่นะสำหรับตัวของการขยายเพดานนี้นะก็คงเป็นอะไรที่อาจจะบวกๆลบๆกับตัวของตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงนี้นะครับแต่อย่างมาต่อกันที่เรื่องของจีนกันบ้างนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็น season ของการประกาศงบประจำไตรมาส1นะฝั่งสหรัฐเนี่ยเขาประกาศกันไปเกือบหมดแล้วนะงบออกมาค่อนข้างที่จะเอียงไปทางบวกโดยเฉพาะหุ้น growth หุ้น tech เนี่ยนะของสหรัฐนี่ออกมาค่อนข้างดีก็ของจีนนะครับทยอยประกาศออกมาตามมาในช่วงไตรมาส1จีนเนี่ยจะ delay หน่อยนะสหรัฐเขาประกาศไตรมาส1เดือนเมษาก็ประกาศงบไตรมาส1จีนนะเพิ่งประกาศงบไตรมาส4นะตอนเดือนเมษาก็พฤษภาคมเป็นช่วงของการประกาศงบไตรมาส1ประกาศช้ากับเพื่อนๆเขานะครับก็เมื่อคืนนี้ก็จะเป็นตัวของ Tencent นะครับประกาศงบออกมานะฮะก็ รายได้กลับมาเติบโตนะครับหลักแบบ double digit นะครับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่มีช่วงล็อกดาวน์ปี 22 นะฮะก็ Tencent เนี่ยครับติดลบกันไปก็ Tencent ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นใหญ่นะที่พวกกองทุนหุ้นเอเชียกองทุนหุ้นจีนเนี่ยก็จะลงทุนกันค่อนข้างจะเยอะก็ซบเซากันไปตลอดปีหนึ่งนะครับรายได้ไม่โตเลยรายได้ไตรมาสหนึ่งเป็นครั้งแรกนะฮะเปิดเมืองเปิดประเทศนะครับก็กลับมานะ Tencent มีรายได้กลับมาเติบโตหลัก double digit เป็นครั้งแรกจากล็อกดาวน์นะครับก็น่าจะเป็นข่าวบวกนะกองทุนพวกหุ้นจีนส่วนใหญ่ก็จะถือของเราก็จะถือด้วยนะครับพวกอย่าง C อย่าง COF นะทีม BCF นะครับ AGLF นะครับพวก Asia Active อะไรพวกนี้ก็จะมีการลงทุนในหุ้น Tencent เนี่ยถือว่าเป็นหุ้นขนาดใหญ่ยังไงต้องมีถือนะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะครับที่รายได้กลับมาเติบโตนะครับก็รายได้กลับมาเติบโตนะครับแต่ว่ากำไรอาจจะยังไม่ได้ถูกใจมากนักนะครับก็รายได้ออกมากำไรออกมาเนี่ยค่อนข้างจะกลางๆนะครับกลางๆใกล้เคียงกับที่นักวิเคราะห์คาดนะครับผมก็ ตัวของนักวิเคราะห์เองนะครับผมก็ตัวของ ก็พูดว่าตอนนี้นะครับธุรกิจกำลังฟื้นตัวได้ดีนะครับผมก็ มีหลายๆนะครับสินค้าใหม่ๆเนี่ยเริ่มจะออกมาขายแล้วนะครับผมก็ตัวของพวก ตัวของกิจการทางเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาเติบโตได้ดีนะครับนี่ก็เป็น message หลักๆนะครับที่ทาง Tencent เนี่ยเขาประกาศออกมานะครับก็น่าจะเป็นความคืบหน้าดีเป็นปัจจัยบวกกับกองทุนหลายๆกองของเราด้วยนะครับ ก็ไปที่ข่าวถัดไปนะครับก็มีตัวข่าวอาดานี่ต่อเนื่องเลยนะครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับก็ทาง Goldman Sachs นะก็ มีเปิดรายงานออกมานะครับว่าทาง Goldman Sachs เนี่ยเขาลดการถือหุ้นอาดานี่นะครับในกองทุน ESG เยอะมากนะครับก็ ถอยออกไปค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็มีเจ้าอื่นด้วยนะเจ้าอื่นในอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับก็ลดการถือหุ้นอาดานี่ของอินเดียเนี่ยนะครับในพวกกองทุนที่เกี่ยวข้อง ESG กองทุนธรรมดาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลดนะครับแต่ว่า ESG เนี่ยโดนถอยออกหมดเลยนะครับผมก็ Goldman Sachs ก็ถอยออกเยอะสุดนะครับก็บริษัทไม่ได้คอมเมนต์นะว่ามีเหตุผลอะไรนะครับผมแต่ก็คือตอนนี้ในตลาดเนี่ยมันมีแค่ตัว ตัวของ ไฮเดนเบิร์กนะครับที่เป็นกองทุน hedge fund ที่เขาออก paper มาโจมตีอาดานีนะครับแต่ว่าเจ้าอื่นคนอื่นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีใครนะครับมีหลักฐานชัดเจนว่าตัวของอาดานีเนี่ยนะครับเขาทำแบบว่าทำขี้โกงนะครับเขาโกงเขาทำผิดจรรยาบรรณทำผิดหลักธรรมาภิบาลเนี่ยยังไม่มีใครไม่มีหลักฐานใดๆเลยนะก็มีแค่คนที่เป็น hedge fund นะครับซึ่งเขาตั้งใจโจมตีอยู่แล้วเพราะเขาจะ short หุ้นในส่วนของอาดานีเนี่ยมีแค่เจ้านี้เจ้าเดียวนะครับตอนนี้มี Goldman Sachs ก็ไม่ได้ออก paper อะไรไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรแต่ว่าเขาลดสัดส่วนการลงทุนไปค่อนข้างเยอะก็คงเป็นอะไรต้องติดตามแหละว่าเอ๊ะ คุณมีเหตุผลไหมล่ะ Goldman Sachs ในการที่จะไปลดนะครับสัดส่วนหุ้นอาดานีนะก็คงต้องดูไปว่ามันจริงมันคือ Goldman Sachs ศึกษาแล้วอ้าวเป็นจริงหรือเปล่านะครับหรือแค่เอามองเผินๆนะมีคน short อะไรพวกนี้แล้วไปลดนะครับก็เป็นคำถามอะไรที่ต้องติดตามต่อไปนะครับแต่ก็อย่างที่เราคุยกันมาตลอดว่าตัวอาดานีเนี่ยเป็น บริษัทยักษ์ใหญ่ในอินเดียแต่ว่าในตลาดหุ้นเนี่ยไม่ใช่บริษัทใหญ่มากนักนะครับเพราะสภาพคล่องมันน้อยนักลงทุนไม่ค่อยถึงนะครับผมก็อาจจะก่อกวนตลาดหุ้นอินเดียในเชิง sentiment ซะมากกว่านะครับผมก็สุดท้ายของวันนี้นะครับผมตัวของอินเดียนะครับผมก็ หุ้นอาดานี่เนี่ยถูกโจมตีไปแต่ว่าภาพรวมอินเดียเนี่ยก็ยังคงรัฐบาลก็ยังคงกระตุ้นนะครับพวกเทคโนโลยีพวกหุ้น growth เต็มที่นะครับก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ตัวของรัฐบาลอินเดียนะครับก็ประกาศนะครับตัวนโยบายอันใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อกระตุ้นการลงทุนนะก็ ช่วงสักประมาณครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มมีข่าวเยอะๆนะฮะว่าหลังจากบริษัทเทคโนโลยีหลายๆเจ้าเนี่ยนะครับออกมาย้ายฐานการผลิตเนี่ยออกจากจีนเข้ามาสู่อินเดียนะครับอินเดียก็บอก ช่วยเต็มที่เลยจะย้ายใช่ไหมได้ให้เงินสนับสนุนตลอดก็เมื่อวานนี้ออกตัวใหม่ออกมานะครับผมมูลค่า 2,000 ล้านนะครับดอลลาร์สหรัฐงบตัวใหม่เนี่ยเพื่อนะครับให้ incentive ให้เงินสนับสนุนต่างๆสำหรับบริษัทที่จะมาตั้งในส่วนของพวกโรงงานแล็ปท็อปโรงงานทำแท็บเล็ตนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นแบบเซมิคอนดักเตอร์สมาร์ทโฟนชิปอะไรพวกนี้เริ่มย้ายกันมานะครับผมก็รัฐบาลอินเดียบอกอยากได้แล็ปท็อปด้วยอยากได้แท็บเล็ตด้วยให้เงินกระตุ้นเข้าไปนะครับอีก 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐก็น่าจะเป็นแรงกระตุ้นเลยนะครับอย่างคนที่ย้ายมาเยอะๆอย่าง Apple เนี่ยนะครับเขาย้ายสมาร์ทโฟนมาแต่ยังไม่ได้ย้าย iPad กับ MacBook มานะอินเดียก็บอกนี่เลยตั้งไปเผื่อเลยถ้า Apple จะมาเนี่ยมาเลยนะก็มารับ incentive ตัวนี้ให้เงินสนับสนุนนะครับผมก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบ แข่งขันเต็มที่นะดึงเต็มที่นะครับสำหรับตัวของเศรษฐกิจอินเดียนะครับผมก็น่าสนใจนะว่าอินเดียจะก้าวเข้ามานะครับเป็นพี่ใหญ่ในตลาดได้ไหมนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมน่าข่าวหลักๆก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็คงสำหรับในมุมมองของ Eastspring เราก็คงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่นะก็จะมีตัวของญี่ปุ่นนี่แหละที่ น่าจับตานะครับแต่ก็ของเราเนี่ยยัง ยังไม่ถึงขั้นเปลี่ยนคำแนะนำนะสำหรับตัวของหุ้นญี่ปุ่นนะครับก็นักลงทุนสามารถทยอยสามารถสะสมได้บางส่วนนะสำหรับตัวหุ้นญี่ปุ่นนะก็ช่วงนี้ตัวเลขเศรษฐกิจดีนะครับผมแต่ก็เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจภาพรวมดีนะ GDP ดีนะครับผมแต่ก็อันนึงที่ยังไม่ค่อยมาเนี่ยนะคือ consumption แล้วก็อันนึงที่ยังไม่ค่อยลงเลยนะก็ยังลงช้าอยู่ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องของความเสี่ยงจากผู้ว่า BOJ คนใหม่นะที่อาจจะเปลี่ยนนโยบายการเงินได้แบบ ก็ยังมีความเสี่ยงนะว่าผู้ว่าคนใหม่เป็นสไตล์แบบดูตัวเลขถ้าตัวเลขมัน เข้มมันร้อนแรงเมื่อไหร่นะถึงเงินเฟ้อร้อนแรงเมื่อไหร่ตัวเลขเศรษฐกิจร้อนแรงเมื่อไหร่ปั๊บเขาเปลี่ยนได้ทันทีนะเขาเป็นสไตล์แบบนั้นเขาเป็นสไตล์ที่แบบว่าไม่ประคองอารมณ์นักลงทุนก็มองความจริงเป็นหลักนะก็เป็นความเสี่ยงหลักๆที่นะครับก็ต้องติดตามอยู่นะครับผมก็หลักๆวันนี้น่าจะเท่านี้ครับผมก็สำหรับวันนี้ผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนและพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ